สวัสดีสมาชิกครับ มีรถตู้ VIP มาฝาก 1 คันนะครับ สวยหรูดูดีมีระดับแน่นอนนะครับสำหรับ Toyota Alphard นะครับ คันนี้เป็นตัวนำเข้านะครับ รถสภาพสมบูรณ์ถูกต้องกฎหมายทุกอย่างนะครับ ใครที่หา Alphard มาแล้วครับ มีสลูปนะครับ คันนี้เป็นตัวท็อปปี 2022 ใหม่ 60,000 กิโลเมตรเพียงเท่านั้นนะครับ เป็นรถมือเดียวนำเข้าแท้ รถสภาพสมบูรณ์สุดๆนะครับ ใครหาเอาไปใช้งานนะครับ มาชมมาเช็คดูรถทดลองขับอยู่มินบุรีครับ บริการจัดส่งทั่วไทยครับ สภาพสวยหรูดูดี รถตู้ รถครอบครัว รถ VIP จัดไปครับ 2,459,000 บาทนะครับ ยางปี 2024 ครับ รถได้สวยสภาพครบจบแน่นอนนะครับ ไมล์แท้ 60,000 กิโลเมตร มือเดียวป้ายแดง สภาพพร้อมใช้เอกสารครบพร้อมโอน มีบริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ สภาพเรียกว่าไม่ต้องอธิบายใดๆเลยครับ รถสภาพนี้ราคานี้น่าสนใจสุดๆนะครับ ชมเช็คดูรถทดลองขับไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ สมาชิกบ้านไกลไม่สะดวกเดินทางรอรับรถได้เลยครับ นี่ครับเบาะคู่หน้าก็ปรับไฟฟ้านะครับ แล้วก็มีเบาะ VIP นะครับ แบบนี้เลยครับ แล้วก็มีสลูปด้านบน สวยมากนะครับ ใครที่หาใช้งานนะครับ ราคานี้มาชมมาเช็คทดลองขับนะครับ พิจารณานะครับ ใครจะผ่อนก็ได้นะครับ ผ่อนประมาณเกือบ 50,000 นะครับ ผ่อนได้ 6 ปี รถสวย รถหรูดูดี รถครอบครัวสไตล์หรู มีมาฝากให้กับสมาชิกนะครับ พวงมาลัย multifunction push start นะครับ ไมล์แท้ๆเลยนะครับ 60,000 กิโลเมตรนะครับ รถสวยสภาพหรูดูดีมากๆนะครับ ใครหาใช้งานสายครอบครัวสายเจ้านาย สายบอสจัดไปครับ นี่เลยครับ สภาพนี้นะครับ ประตูสไลด์ไฟฟ้าซ้ายขวานะครับ มีจอทีวี มีสลูปตรงกลางด้วยนะครับ แถว 2 ก็มีด้านหน้าก็มีนะครับ เบาะก็เป็นปรับไฟฟ้าทั้งคู่เลยนะครับ นี่ครับ ด้านหลังก็จะมีพื้นที่นั่งอีกนะครับ รถสวยรถหรูดูดี Toyota Alphard ก็ต้องมาเป็นระดับต้นๆแน่นอนนะครับสำหรับรถตู้รถครอบครัวสไตล์นี้นะครับ ฝากไว้พิจารณากับรถทรงดีๆ สภาพดีๆแบบนี้นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ รถสวยมากๆนะครับกับ ViP Alphard นะครับ เครื่อง 2005 เบนซิน เป็นตัวนำเข้านะครับ สวยมากๆ